บอกความอย่างนี้บอกว่าเราออกแบบระบบมาเพื่อเหมือนกับปกติแล้วอะเวลาที่มันมีกำไรขายปลีกอยู่แล้วถูกไหมเวลาคุณขายของถูกไหม แต่ปกติเวลาที่เราขายส่งให้กับตัวแทนรายย่อยของเราเนี่ย ถ้าสมมติว่าเขาซื้อสินค้าเท่าๆกันกับเรา สมมติว่าคุณมีการสต็อกสินค้าสมมติว่าได้ rate ราคามาทั้งหมดชิ้นละ500 บาท ถ้าตัวแทนที่คุณแนะนำมาเนี่ยที่คุณสร้างเขาขึ้นมาเนี่ยมีการซื้อสินค้าที่ rate เท่ากันกับคุณ นั่นหมายความว่าคุณไม่ได้กำไรส่วนต่างถูกไหม
หมายความว่าสมมติคุณรับสินค้าชิ้นนี้มา 1,000 และทีนี้มีคนมาซื้อ rate เดียวกับคุณ 1,000 เหมือนกันจากคุณแปลว่าคุณไม่ได้อะไรเพราะ
อืม
rate ราคามันชนกันนึกออกป่ะแต่
ใช่
TSW ออกแบบมาเพราะครูเคยทำธุรกิจเครือข่าย TSW ไม่ใช่เครือข่ายค่ะเป็นการขายของออนไลน์ที่มีระบบอัจฉริยะที่ทำให้ทุกคนมีกำไรมากๆคุณตาขายสินค้ามา3ปีไม่ใช่แบรนด์ใหม่เปิดมาโกยเงินแล้วก็หนีไม่ใช่แบรนด์ที่มาหลอกล่อเอาดารามาออกหน้าเป็นบอสแล้วก็ปิดหนีพวกมึงไปนะคุณตาอยู่มา3ปีออกสินค้าอะไรมาขายดีทุกรายการครูไม่เคยใช้เงินลงทุนเลยค่ะเราเสกยอดทุกรายการค่ะธุรกิจเราเจริญเติบโต3ปีแล้วที่อยู่ตรงนี้บางคนแบรนด์ดาราที่เป็นบอสหายไปจากวงการเรียบร้อยแล้วคุณสิตาอยู่ตรงนี้มา3ปีค่ะแบรนด์ของจริงแน่นอนนะคะ
อ่า
การที่คุณจะได้รายได้เพิ่มนั่นคือบริษัทจ่ายส่วนแบ่งเพิ่มให้กับคุณนะคะใน
อืม
Product ของเราตัวนี้จะเป็น Product ที่เป็นเขาเรียกว่า High End นะเราเปิดกลุ่มตลาด High End ออกมานะคะไม่ว่าจะเป็นเทียนมงคลมั่งคั่งนะคะที่ใส่
อืม
Essential Oil บริสุทธิ์ 100% ซึ่ง Essential Oil บริสุทธิ์ 100% Oil บริสุทธิ์ 100% เนี่ยส่วนใหญ่ราคาประมาณ1,000 กว่าบาท
อือฮึ
1,000 กว่าบาทในปริมาณที่ประมาณ100นะคะแต่ของเราเนี่ย400คืออันใหญ่มากนะคะแล้วใส่ความมงคลลงไปอีกทำลิขสิทธิ์เป็นเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นดังนั้นเนี่ยมัน work มาก
ใช่ มันคือสินค้าระดับ high-end ผสมความมงคล
ใช่
ระดับโลก
ถูกต้องว่านทิพย์อย่างเงี้ยค่ะใช้
อือฮึ
cleansing ปุ๊บ clean แล้วหน้ามันเงาอย่างนี้เลยนะนี่คือไม่ได้อะไร cleansing นะคะ ว่านทิพย์เนี่ยมหาเทพมากด้านการที่แบบว่าล้างเครื่องสำอางได้หมดจดแล้วก็ทำให้ผิวฟูชุ่มชื้นทันทีที่ cleansing เลยเทพสุดๆนะคะครูเฮงกัมพูชาบอกขอ tester อีกบอกไม่พอแล้วตอนนี้ tester ไม่ได้แล้วนะคะตอนนี้นะคะเราใช้เนี่ย 2,500 บาทเนี่ยแต่ว่า 200 ml ปริมาณเฉลี่ยต่อวันหนึ่งประมาณ5บาท7บาทต่อหน้าตัวเองมันคุ้มค่ามากนะคะแล้วแถมคุณมีรายได้เฮงๆปังๆด้วยพฤกษาทิพย์ตบปุ๊บนะคะกระจ่างใสขึ้นรูขุมขนชิดภายใน5นาทีใส่ความมงคลมั่งคั่งลงไปด้วยนะคะในเรื่องของตัวว่านมงคลต่างๆอย่างที่บอกค่ะว่า
อืม ว่าน อือฮึ
TSW เน้นความเป็นระดับโลกที่แตกต่างจากคนอื่นค่ะ
ใช่ที่ผสานความเชื่อระดับโลกเอาไว้
ใช่
อือฮึเวลาคุณตบเนี่ยแน่นอนว่าคือตัวมันจะมีอัตัวหลัก
พี่เพิร์ลนี่ตบทุกวันนะเพราะถ้าไม่ตบหน้าจะแบบหน้าแตก
อืมใช่ หน้าแตกจริงๆเราเป็นคนจริงๆแล้วดูผิวดีแต่ว่าหน้าแห้ง
ผิวแห้งมาก ต่อ
อ่ะฮะคือตัวเนี้ยมันจะมีทั้งว่านตัวว่านทิพย์แล้วก็พฤกษาทิพย์เนี่ยมันจะมีส่วนของตัว ว่านมหาหงส์ใช่ซึ่งว่านมหาหงส์เนี่ยมันช่วยเรื่องของมีฤทธิ์ทางด้านของเมตตามหานิยมแล้วเวลาเราตบเข้าไปเนี่ยนอกจากผิวดีแล้วเนี่ยเราก็บอกเขาได้ว่าเฮ้ยเนี่ย
ความเชื่อตำนานความเชื่อของเขานะคะช่วยเรียกความมีเมตตามหานิยม
อ่า อือฮึ
ดึงดูดเงินทองไหลมาเทมาอะไรแบบนี้นะคะคิดดีพูดดีทำดีนะคะสินค้าน่าใช้มากนะคะ high-end ผสมความมงคลระดับโลกนะคะ
ใช่ อือ
ซึ่งแล้วเราก็ทำสูตรลิขสิทธิ์ให้มันดูมีความเป็นไทยออกมาทั้งเป็นว่าน
ใช่
มหาหงส์หรือสาวหลงเนี่ยมันก็มีในประเทศไทยเท่านั้นนะคะซึ่งเราดึงความเชื่อจุดเด่นของประเทศไทยออกมาเพื่อให้มันเป็นสากลมากขึ้น
ใช่ อือ ใช่
ประกอบกับ product ที่คุณใช้แล้วว้าวตั้งแต่ครั้งแรกเลย
อืม
นะ product ที่ใช้แล้วว้าวนะในตั้งแต่ครั้งแรกเลยนั่นคือของ TSW นะคะเป็นระดับ High End High Grade มากเริ่มต้นลงทุนแค่ 3,500 บาทคุณก็สร้างกำไรกับเราได้เลยทันทีค่ะสมมตินะคะเหมือนครูน้ำตังนะคะเมื่อวานนี้เปิดบิล 3,500 บาท 3,500 บาทมีสิทธิ์ได้เที่ยวทริปเกาหลีฟรีกับเราด้วยนะคะคุณน้ำตังเนี่ยแนะนำไปแนะนำมาตัวเองเปิดแค่ 3,500 ค่ะมีทีมงานเข้ามาเยอะมากเลยนะคะมีทีมงานเข้ามาเยอะมากจนตัวเองสามารถผ่านทริปเกาหลีฟรีๆค่ะก็ไม่เยอะ มากมายนะคะแต่ถ้าคุณตัดสินใจเป็นตัวเล็ก 3,500 บาทกำไรก็แค่หายไปเกือบ 90,000 แค่นั้นเองแค่เกือบ 90,000 เองที่หายไปนะคะแค่นั้นเองแต่ถ้าคุณตัดสินใจเป็น VIP นะคะ 85,000 ได้ของ 130,000 ไม่พอค่ะคุณทำยอดได้เหมือนเดิมไปเกาหลีเหมือนเดิมค่ะคุณนะคะจะได้กำไรเพิ่มขึ้นมาอีก 90,000 ก็คิดเอาเองนะคะว่าอยากจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่นะคะกำไรส่วนต่างแตกต่างกันนะคะแนะนำยังไงก็มีรายได้นะคะไม่ใช่ธุรกิจเครือข่ายค่ะเพราะการขายของออนไลน์หนีไม่พ้นที่คนจะสมัครอยู่แล้วสินค้ามันน่าใช้คนก็สมัครแต่สมัครแล้วคุณไม่ได้อะไรไงในกรณีคุณเปิดต่ำไง
อืม
แต่อันเนี้ยต่อให้คุณเปิดต่ำคำว่าเปิดบิลกับคุณเยอะเท่าไหร่คุณก็ได้เปอร์เซ็นต์ทั้งหมดบริษัทแบ่งกำไรให้กับคุณค่ะต่อค่ะพี่เพิร์
อืมใช่อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัวสินค้า เนาะเรื่องของตัวสินค้านอกจากเรื่องของเฮ้ยเฮ้ยกำไรขายปลีกเราก็ให้แล้วเรื่องของกำไรขายส่งไม่ว่าคุณจะเปิดเล็กกลางใหญ่หรือ VIP เนี่ยแล้วคุณแนะนำคนที่เขาเปิดบิลระดับไหนเข้ามาได้เนี่ยคุณก็ได้ส่วนแบ่งทุกรอบถูกไหม
อย่างน้อยเอาตัวเองเข้าไปก่อน 3,500 คุณตาก็อยู่ในห้องนั้น train บ้างไม่ train บ้างไม่ต้องซีเรียสเนาะเราก็ต้องไป train คนตัดสินใจสำเร็จตัดสินใจลองทำสมัคร 3,500 นะเพื่อไปรับกำไรนะคะ200 300 500 1,000ไปรับกำไรนะเอาของไปขายก็ได้กำไรไม่ใช่ว่าเปิดบิลแล้วไม่ได้ของอันนี้มึงเจอ
อืม
money game แล้วของคุณสิตาค่ะเปิดบิลได้ของนะคะแต่ได้ของนะคะ90
อืม
ถึง 120 วันนะคะเพราะว่าส่วนผสมมันนำเข้าจากต่างประเทศและเผอิญมันหยุดในช่วงตรุษจีนพอดีซึ่งอาจจะช้าหน่อยแต่ว่าได้ของคุณตาทำมา3ปีไม่เคยจองล็อต1ยังไม่ทันของมาเลยกูเปิดจองล็อต2ไม่เคยทำสันดานไม่มีนะครับ
อืม
ตรงไปตรงมาครับยังไงมึงต้องได้ของนะครับมึงทำกับกูเนี่ยนะฮะ3ปีต่อค่ะ
อ่าใช่ นอกเหนือจากหนึ่งกับสองที่คุณได้แล้วเนี่ยเฮ้ยมันมีเรื่องของความเจ๋งเนี่ยในเรื่องของ
ขอฉี่ที
คือจะบอกว่าตัวข้อนี้เนี่ย คือเราออกแบบมาเพื่อข้อ3นะเราออกแบบมาเพื่อที่ให้คุณเนี่ยสามารถที่จะ หยุดทำงานได้อะ โดยที่ วันหนึ่งเนี่ยเกิดว่าคุณ เป็นอะไรกระทันหันขึ้นมาเนาะ ครอบครัวของคุณคนที่คุณรักพ่อแม่ของคุณลูกของคุณ หลานของคุณหรือใครก็ตามเนี่ยยังสามารถที่จะรับรายได้จากระบบที่เราสร้างขึ้นนี้อยู่ได้ โดยที่คุณตัวคุณของคุณไม่อยู่แล้วอะนึกออกไหมอันนี้คือความเจ๋งของตัวระบบนะ ตัวระบบเนี่ยใช้เป็นระบบ 100% เวลาทุกคนซื้อของเนี่ยซื้อของจากระบบทั้งหมดเลย นั่นหมายความว่าถึงแม้วันหนึ่งตัวคุณไม่อยู่คุณไปเที่ยว คุณหายไปเลยสัก3เดือน คุณปิดมือถือไปเลย แต่คนก็ยังมีการซื้อของจากระบบอยู่นึกออกไหมคุณก็ยังสามารถที่จะมีรายได้อยู่ได้ ซึ่งข้อ3ตรงนี้เนี่ย เราสามารถที่จะทำให้คุณเนี่ย มันมีเขาเรียกว่าเป็นไมล์สะสมความสำเร็จ เป็นไมล์สะสมความสำเร็จ เป็นไมล์ความสำเร็จนะคะ ซึ่งคุณสามารถเอาไมล์ตัวเนี้ยมาแลกทอง เอามาแลกบ้าน เอามาแลกรถได้ ซึ่งรถเราก็จะมีทั้ง Benz แล้วก็ BM แล้วแต่เลยว่าคุณอยากจะแลกอะไรยังไงบ้างเนาะ เดี๋ยวเปิดให้ดูคร่าวๆ คุณสิตาขอโทรศัพท์
อยู่ตรงนั้นไงไม่อยู่เหรอ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่า เฮ้ย วันนี้ในตัวไมล์ความสำเร็จเนี่ยคุณสามารถที่จะนอกเหนือจากการที่คุณได้กำไรขายปลีกแล้วได้กำไรขายส่งแล้วเนี่ย คุณยังสามารถที่จะเฮ้ยสะสมไมล์เหมือนสะสมแบบสะสมไมล์อ่ะเหมือนคล้ายๆการบินไทยอ่ะที่เขาสะสมไมล์เพื่อแลกตั๋วบินฟรีนึกออกปะของเราอ่ะมีสะสมไมล์เพื่อที่คุณสามารถที่จะเฮ้ยสนุกสนานเอามาแลกทองได้เอามาแลกรถได้เอามาแลกบ้านได้
อืม อืม
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดู อย่างเงี้ยเราก็จะมีไมล์เวลาคุณทำเรื่องของขายปลีกไปคุณทำเรื่องของการขายส่งไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวไมล์มันก็จะขึ้นเอง พอคุณเริ่มขายส่งปุ๊บไมล์มันก็จะขึ้นเองอ่ะเดี๋ยวเพิ่นจะเปิดให้ดู นี่เห็นไหม ชึ่ง นี่ค่ะ นี่จะเป็นไมล์ ภาพมันชัดไหม
ได้อยู่ คุณจะเอาหน้าคุณออกไปถ้าเขาไม่จับหน้าคุณอ่ะเขาจะชัด เห็น
นี่เราก็จะมีแลกทองคำตั้งแต่1สลึง50สตางค์1บาท
เขาข้าวเลื่อนไปเลย
มีแลกบัตร gift card ด้วย gift card ช้อปปิ้งก็มีนะของ Lotus อุ้ย ของ Lotus ของเซ็นทรัลหรือถ้าเกิดว่าเฮ้ยคุณอยากจะได้ของชิ้นใหญ่เลยคุณสามารถเอามาแลกรถได้ นะอันนี้เป็นรถ มันอาจจะไม่ชัดมาก ตัวนี้จะเป็น M Sport X5
ไม่ต้องเล่าเยอะคร่าวๆเรามีแลกแบบว่า
BMW
คือวันนี้เอาง่ายๆว่าขายของออนไลน์อ่ะมันหมดไปแล้วในยุค 5G นะฮะขายของธรรมดาคือแบรนด์เราเนี่ยเนื่องจากสินค้าเราอยู่ตัวแล้วลูกค้ามีการซื้อซ้ำทุกรายการไดโวเอย SM สมส่วนเอยวีต้าสกินเอยพวกเนี้ยคือเราอยู่ตัวอยู่แล้วเราออก TSW มาเพื่อกวาดให้ทุกคนเนี่ยได้มาสร้างรายได้ง่ายๆกับเรานะคะซึ่ง วันนี้มันไม่ใช่แค่รายได้แล้วเรายังมีส่วนอื่นโบนัสอื่นๆให้กับคนที่ร่วมงานกับเราซึ่งวันนี้ค่ะถ้าคุณตัดสินใจที่จะร่ำรวยไปกับเรา TSW ช่วยได้เลย
ใช่ ซึ่งความเจ๋งของข้อนี้นะ ก็คือความเจ๋งของมันเลยนะ คือยิ่งคุณช่วยเหลือให้ผู้คนประสบความสำเร็จได้มากเท่าไหร่ คุณยิ่งได้ไมล์สะสมมากขึ้นเท่านั้น
อืม
อันนี้คือความเจ๋งข้อนี้ นี่คือการที่เราออกแบบข้อนี้มาเลย ยิ่งคุณทำให้คน เรียนรู้ได้มากเท่าไหร่ เขาประสบความสำเร็จได้มากเท่าไหร่ คุณช่วยเขาให้เขาประสบความสำเร็จได้มากเท่าไหร่ คุณยิ่งได้รับไมล์สะสมมากขึ้นเท่านั้น แล้วการที่คุณจะแลกบ้านหรือแลกรถเนี่ย มันโคตรง่ายเหมือนดีดนิ้วเลย
อยากไปนั่งข้างหลัง ซึ่งมันตรงกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเลยค่ะ นั่นคือการที่ยิ่งเราช่วยเหลือผู้คนมากเท่าไหร่เรายิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้น ยังไม่รวมรายได้ส่วนอื่นนะคะ มีคนที่อยากจะเปิดศูนย์กับเราด้วยนะคะ ยังมีรับรายได้ส่วนอื่นอีกมากมาย โปรโมชั่นได้ไหมได้กำไรขายปลีกได้ไหมได้นะคะโปรโมชั่นท่องเที่ยวนะกำไรขายปลีกได้นะคะกำไรส่วนแบ่งค่าบริหารนะบริหารว่าคุณขยายทีมงานเก่งนะโบนัสพิเศษในการสะสมใหม่สะสมความสำเร็จนะคะ ยังมีในส่วนของรายได้อีกมากมาย มันไม่ใช่แค่กำไรขายปลีกอย่างเดียวค่ะ แต่เราทำไมคุณสิตาถึงต้องให้เยอะก็กูเหลือแล้วเรื่องของกูทำไมอ่ะ จิตตั้งต้น